สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม วันนี้จะพามาเที่ยวชมเอ่อเป็นประวัติศาสตร์นะครับผมเป็นปราสาทของสิงขอภูมินั่นเอง
ลงไปลงไป
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แสดงว่าไม่ใช่ท่อแตกนั่นแหละ
น้ำฝน
ฝนนั่นแหละ
นี่
Super Splash นี่แหละ Super Splash
อ่ะ
อะไร
ล้างล้อรถ ไม่ต้องทำตื่นเต้น
ครับผมจะพาหลานน้อยไปเที่ยวเล่นสวนน้ำทีนี้ก็เลยเอ่อมันเป็นทางผ่านนะครับผมเราจะเลยไปปราสาทสิงขอภูมิกันนะครับผม
ไม่ได้ล้างข้างล่างด้วยนะ
เป็นทางเข้าก็
ด้านล่าง
เอ่อฝนตกหลายวันนะครับผมก็ตอนที่มาก็น้ำฝนตกแรงนะครับผมน้ำมันก็มันก็เลยขัง ก็เลยล้างล้อรถ
ต้นเรือ
แต่ ท่านใดเห็นแล้วอย่าทำตามนะครับผมถ้าจะทำก็ต้องดูด้วยนะครับว่าซ้ายขวา
สวนน้
หน้าหลังนะมีรถหรือเปล่าหรือหรือมีคนเดินหรือว่ามีคนขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
มาข้างล่างมันไปถึงน้ำเลยไงโดนน้ำ
นะครับผมเพราะว่า มันจะกระเด็นใส่เขานะครับผมจะเดือดร้อนชาวบ้านนั่นเองนะครับผม ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังประวัติคร่าวๆนะครับผมปราสาทสิงขอภูมินะครับผมเป็นสถานที่ที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับผมสวยงามมากๆเป็นศาสนาเอ่อสถานที่สร้างขึ้นเนื่องในศาสนาฮินดูนะครับผมแล้วก็ลัทธิไสยวนิกายนะครับผมแต่ต่อมาคงเป็นการดัดแปลงให้เป็นวัดในพุทธศาสนาตามที่มีหลักฐานการบูรณะปฏิสังขารนะครับผมในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะครับผมในสมัยอยุธยาตอนปลายจากนั้นลักษณะลวดลายบนเสาประดับกรอบประตู และทับหลังปราสาทสิงขอภูมิอยู่ในศิลปะขอมแบบบาบวมนะครับผม พุทธศักราช สอง เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับผมและแบบนครวัดพุทธศักราชนะผม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นั่นเองนะผมอันนี้เราจะเข้าไปแล้วนะครับผมจะถึงแล้ว นะครับผมอืม มีค่าเข้านะครับค่าเข้าคนไทยสิบบาทแล้วก็ต่างชาติห้าสิบนะผมเปิดเวลา เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนะผม อายุสมัยของ อายุราวๆประมาณสิบเจ็ดและก็บูรณะปฏิสังขารในพุทธศักราชที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม นะผมส่วนรายละเอียดเนี่ยปราสาทสิงขอมเนี่ยก่อสร้างด้วยอิฐหินทราย และก็ศิลาแลนนะผมประกอบด้วยปราสาทอิฐห้าองค์หันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยมีปราสาทประธานองค์หนึ่งองค์อยู่ตรงกลางนะผมและก็มีปราสาทบริเวณสี่รอบ ล้อมอยู่ทั้งสี่ทิศทั้งหมดตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกันและมีสระน้ำล้อมรอบเว้นทางเข้าด้าน ทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนะผม ปราสาทเป็นประธานมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมนะผมไม่มีมุกยื่นมีประตูทางเข้าออกทางด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียวทับหลังแกะสลักจากหินทรายรูปศิวะราชบนแท่งและมีหงส์แบกสามตัวนะผมอยู่เหนือ เศียรเกียรติมุกนะผมมีรูปพระคเนศนะผมและก็พระพรหมพระวิรุธนะผมแล้วก็พระอุมาอยู่ด้านล่างนะผม ส่วนเสาประดับกรอบ ประตูสลักเป็นลายเทพธิดาลายก้ามปูและ รูปทวารบาลนะผมส่วนบริเวณ หน้า บันนะผมเป็นอิฐเอ่อเขาเรียกว่าประดิษฐ์นะผมลวดลายเป็นรูปปั้นนะผม ปราสาท วิบริวารนะผมปราสาทบริวารมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมมีประตูทางเข้าออกด้านทางทิศตะวันออกด้านเดียว พบ ทับหลังของสองชิ้นนะผม สลักด้วยหินทรายนะผมชิ้นที่หนึ่งสลักเป็นภาพพระกฤษณะประลอง กำลังกับช้างนะผมและคชสิงห์นะผมชิ้นที่สอง สลักเป็นภาพกฤษณะประลองกำลังกับคชสิงห์นะครับผม ส่วนปราสาทบริเวณองค์ด้านหน้าขวาของ ปราสาทประธานพบจารึก หินทรายบนผนังกรอบประตูเป็นจารึกอักษรธรรมอีสานภาษาไทยและบาลีกล่าวถึงเรื่องราวของกลุ่มพระเถระผู้ใหญ่และท้ายพญารวมกันบูรณะปฏิสังขารโบโบราณสถานแห่งนี้นะผม ก็มาให้ดูบรรยากาศแบบคร่าวๆนะผมอันนี้ผมถ่ายจากเดินเดินถ่ายจากข้างนอก นะครับผมก็ลักษณะประมาณนี้ไม่เดินถ่ายนั่งรถถ่ายเลยแหละคือไม่ได้เข้าไปพอดีว่ารีบไปต่อนะครับผมก็เลยให้มาดูคร่าวๆมันก็เป็นเอ่อ เป็นสามเหมือนคล้ายๆแบบ ให้ดูมาดูให้ดูศิลปะนะครับถ้ามีเวลาก็เข้าไปได้นะครับผมการเก็บค่าเข้าก็ถูกมากสิบบาทเหมือนกับเราทำบุญนั่นแหละครับเหมือนพ่อก็ต้องเอาเงินไปบูรณะนะครับผมเป็นของวัตถุเก่าแก่เรามาดูนะครับผม ก็จะมีอยู่ แค่ที่เราเห็นนะครับผมแต่ว่าเป็นของที่เก่าแก่ที่เราแบบ อยากให้ไปดูไปชมดูนะครับผมเป็นเป็นอะไรที่มันของเก่าของแก่มันหาดูยากนะครับผมประมาณนี้ก็ได้ให้มาดูให้มารับชมแล้วก็ฟังประวัติไปคร่าวๆก็ถ้าอ่านออกเสียงอักขระนะครับเอ่ยพระนามสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างที่ไม่ถูกต้องผิดเพี้ยนประการใดก็ขอพี่ๆทุกท่านให้อภัยนะผมก็ขอบพระคุณที่ติดตามกดไลค์และกดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมานะผมก็ลักษณะประมาณนี้นะผมอันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับผมพอดีผมอ้อมขับหลงขับหลงเข้าไปในในวัดนะครับผมจริงๆอยู่รอบนอกนั่นเองก็จะมีที่จอดรถนะครับผมอันนี้มาช่วงเช้ามาตั้งแต่แปดโมงนู่นนะครับผมมาตั้งแต่แปดโมงพาหลานๆจะไป สวนน้ำเลยแวะมาชมนะครับผมก็ประมาณนี้มีดอกไม้ให้แล้วก็มีที่เก็บทางเข้าก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเป็นอย่างนี้แหละสวยงามไหมล่ะครับผมอันนี้มันช่วงหน้าฝนก็จะเขียวชอุ่ม น่าชื่นชม สบายตามากเลยสวัสดีครับ